<coughs> ตุ้มขีดไว้ก็
ครับ
มันก็1 2 3 6ตัวหนึ่งนะ
สวัสดีซี่สู่ผู้ทุกคนครับผมเพียงใดภาษา
บ่ต้องไป กลับซ้ำ
คือว่าบ่หมานแต่เลขคือเข้าตัวเน้น ไป
โอ
ยังคือเป็นนักยังคือเป็นนักเกียรติสามพุ่น
้ยมันเป็น ความ จับ เฮ็ดสองตัวนี่บัดผลสุดท้าย สองตัวนี่เอาแยกออกมาเลยจังตัวนี้ก็บ่ซื้อตัวไปซื้อตัวเดียวนี่แหม่
นี่แม่ เลขเข้าตัวเน้นความเป็นหยังจังเป็นนักเกียรติสามพี่
โอ้ย อันบ้านป้าใหม่โทรมา
ฮะ
สองตัวนี่บ่บอกเบิดได้บาทนี่บอกตั้งแต่เกตสาม
อันนี้ ก็คือเป็นเส้นแดงนี่คือตัวเน้นแล้วคือบ่อน มันบ่หลายคู่เด้
หกตัวห่วย
62 63บ่ได้กลับพร้อมแต่ว่าพอสากว่ากลับตัวกลับน้ำ
บ่ได้กลับ กลับด้วย
แต่ว่าหัน
มันกลับมันบ่จากสิบจากหน่วย
เนาะ
ก็เลยเห็นกลับแต่ว่ามันบ่ได้หาแต่กลับแล้วนั่นซุ่มขีดพร้อมซุ่มขีดพร้อมนั่น
บ่ได้กลับ
บัดผลสุดท้ายมันเน้นตัวนี้ตัวนี้บัดนี้ซื้อตัวเดียว
เอากระถือตัวกระถือกับตัวเน้นนั่น
มันบ่ซื้อเด้
63อัน 73เอา
มันบ่ซื้ออันเด้ ไปซื้อตัวเดียวบอกเขา บ้านป้าใหม่โทรมาก็บอกเก็ต
ไปซื้อ 73พุ่นน่ะ นี่แม่เข้าตัวเน้นพร้อม แต่เอซี่บอกว่าจังใด พอสักตัวหนังสือหน่อยว่าซั่นบัดนี้คัน้บัดนี้เขียนเอาไหมดอกบัดนี้อันที่ลอกตัดตัวเน้น
โอ ย น้อยจังไดบ่โทรกี่ปมแล้ว
บัดที่นี่มาเบิ่งลางคือแม่นแต่พอสัก
เอ
วิ่ง้ศูนย์ตัวเดียว
ยศูนย์ตัวเดียวเนาะแต่ว่าประกบบ่เข้า
เนาะคือแม่นแต่ ว่าประกบบ่เข้า
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
แต่ภาษาก็ตัดถึกเลยแหละตัด80
80ก็กล้าตัดหนีติ ปันไปย่างแต่
บัดมาเน้น 05
05เพราะว่าศูนย์เอาอันนี้ก็ตัด นี่
08 80ตัด
ศูนย์มันอยู่หลักสิบ
เอ
ศูนย์อยู่หลักสิบห่วย
อแม่นอยู่ของภาษาก็แม่นแต่ศูนย์หลักสิบแม่
นี่เดี๋ยวหลักสิบหลัง
หลักสิบล่างแม่
แต่ว่าสองเฮ็ดแล้วมันก็บัดผลสุดท้าย มันขาดตัวหนึ่งเลยแหลกมันหลง มันที่มีหกหกก็ตัดเบิดแล้วล่ะสองก็ตัดยังตัวเดียวนี่แหละ
ยังแต่ศูนย์
ศูนย์หลักสิบศูนย์หลักสิบล่างนั่นเอง
ปาดแม่นเนาะ แม่นเนาะศูนย์หลักสิบแม่นี่แม่วิ่งก็วิ่งศูนย์พร้อม
นั่นเด้
บาดในส่วนบนนี่ก็เข้าตรงบ่ได้กลับยากเนาะภาษาเนาะ
ขนาดบอกกลับดิ
โอ้ขนาดได้บอกกลับ บ่ได้กลับยากเข้าตรงเลย
อาญาเลยทั้งล่างทั้งบนเลยวิ่งตัวเดียวยังเข่าเสยอยู่ งวดนี้ก็วิ่งตัวเดียวแต่ว่าเด็ดคำนวณดอกบ่มีน แล้วไปเรื่องเบอร์ก่อน
ของเก่าบ่ได้บ่
บ่ ต้องมีโตมีตัว
มีได้ล่ะภาษามีอยู่นี่ แต่ว่าบ่แม่น
ไม่ของไม่รอฟัง
อันหลักแสน หลักแสนดับบ่นี่
มันบ่ดับดอกแต่มันบ่มาจะวานบ่มานั่นแหละ
อันเบิ่งว่าเบิ่งงวดที่แล้ว
บ่ต้องไล่ดูหลายๆงวดตัว
นั่นเห็นบ่งวดที่แล้วหลักแสน
หก
หลักแสนหนึ่งมันดับบ่หันดับดิหัน
บ่ขอจะไล่หลายๆงวด หนึ่งบ่มาหนึ่งบ่มาสองบ่มาเก้าบ่มา หนึ่งหนึ่งมาสองตัวบาท
ใส่งวดใด
งวดหลายๆงวดนั่นละ งวดออกหนึ่งหนึ่งนั่น
ออกหนึ่งหนึ่งอะน่ะอันดับบ่อยู่อันบ่
โอ้ยบ่
อันหลักแสนดับบ่อยู่บ่
บ่อย่าไปเว้าน้ำข้นนั่นเจ้าเว้าน้ำพื้นตัวนั้น
อันเพราะว่าน่ะเนาะ
บาดนี้ข่อยสิบอกสิสามตัวนั่นสามตัวนั้นดีที่สุดเลย1 3 2 <coughs> มึงเด้อ1 3 2น่ะมาสอง บาดนี้1 2 5มาสอง 2 4 6มาหก คันเอาสามตัวนั่นละสามตัวหน้าน่ะ
เอาสามตัวหน้า
<coughs> ดีอย่าไปเอาตัวเดียว
อย่าไปเอาตัวเดียวติ
เอาเลขมาดินี่ บาดนี้สองกับเก้า มาสอง เลขสองมันสิซ้อนกันสองตัวเลยเป็น
เอางวดนี้เด่นหกเลยเห็นบ่ บนหรือล่างนี่เด่นหกนี่
บ่ละบ่ละ
เพื่อภาษา
บ่มันมีอยู่นี่คอยที่คอยสีบอกให้หกกับศูนย์กับเจ็ดมันมาแล้วงวดนี่
เอาสมาคือกับ GFC เอิ้น โทรมาให้มื้อเช้าเด้อเถอะเนาะ
ห่วย คอยบ่ได้ไปโทษน้ำไผเด้อข่อยบ่มีโทร
บ่แล้ว FC บ่แล้ว FC โทรมาให้
จังว่านี่
อันของพ่อศักดิ์ได้หก ได้ศูนย์ได้หนึ่งบ่
ได้หกได้ศูนย์ เกียรตินี่ก็บ่ว่าละเกียรติก็ข่อยก็เอา
เลขติดเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
เจ้าสิเบิ่งอยู่บ่บาดนี้ดับ ว่างั้นก็ดับสองหลักสิบ
ดับสองกับเก้าหลักสิบ
เออ
บน
เออบ่ดับบนบ่ได้เกี่ยวกับล่าง
ก็ดับ
ผู้ลางคนเอาไปเล่นก็ได้เสย <laughs> บ่เห็นหนึ่งงวดก่อนบ่เนาะ งวดนี้เขียนลงไปสามกับเกตดับหลักสิบ มันสิคือเก้ากับสองมันละ
เดี๋ยว บนบ่นี่
แม่นดับหลักสิบพร้อม
เอาเดี๋ยวเขียนดับก่อน
สาม
ดับ
สามกับ
เดี๋ยวเว้าเร็ว
ดับหลักสิบ
ดับบนก่อน
เออก็ดับบนละนี่บ่ได้
ดับบนครับหยังอิหยังก็
สามกับเกียรติดับหลักสิบ
เออคือว่าอันคือว่าดับจังซี่เนาะบาดเนาะสามกับเจ็ดติ โอ้ดับสามกับเจ็ด
ดับหลักสิบเด้อนี่ไปหน่วยได้
โอ้ย
ซุ่มนี่ดับหลักสิบ เข้าใจเข้าใจตามนี่ ดับหลักสิบบน บ่ต้องมั่วดับหนึ่งว่าพอสักดับหนึ่งเป็นยังไงออกกัน61ว่าซั่น
เอาดับหลักสิบเขียนไว้ซ้ำนี่ล่ะ
หลักสิบบนพร้อม เพราะเท่านี้ล่ะพ่อแต่ว่าหกนั่น ดีที่สุดเลยว่าหันมันสอง <coughs> ดับบนมันก็ไปออกล่างว่าหันเก่า ดับ วังหันดับอันสองหลักสิบ
อันนี้บนกระบนนี่วิ่งหกเนาะภาษาเนาะ
บ่ในว่าวิ่งดอก เออ
ก็วิ่งตัวเด่นหกแหม่
เออหกตัวเดียวรถ
เออเด่นหกก็วิ่งตัว
หกกับเกียรติเดี๋ยวล่ะเกียรติมันดับหลักสิบมันไปหน่วยได้บาด
โอ้เอาหกกับเจ็ดบ่
เกียรตินั่นดับหลักสิบมันไปหน่วยน่ะ
โอ้หกกับเจ็ดวิ่งบนหกกับเจ็ด
เออ แต่มันขั้นซื้อก็ซื้อมันติดหน่วยรถอันเกียรติกัน หลักสิบมันตัดหนีแล้วดีพร้อม
โอ้มันดับหลักสิบ
เข้าใจตามนั่น
มันดับหลักสิบแต่ว่าเป็นหน่วยได้
เป็นหน่วยได้ ปฏิยนมันใส่หน่วยละ ตัวละ20 บาทลดละรอดนี่
เอา อันขั้นจับคู่บนเดี๋ยวพ่อศักดิ์ให้จับคู่ให้ตัวใด
บ่ท่านได้ท่านใดได้ ท่านได้ทำ
ให้แตะเลขวิ่ง
ไอ้ตะเลขวิ่งมันที่ไปเดาบ่ได้คือจังสันเราไปเดาบ่ได้เด่น
เดาของใดเดาถือ63ตรงว่าแม่นเดาแล้ว
เดาก็สร้างแล้วตีกัน63 บาทนั่น
เดาของใดเดา63ตรง
ล่างก็วิ่งให้ตัวเดียวแล้วหาใส่เอาตัวเป็นหลักสิบพร้อมเนาะศูนย์นั่น ศูนย์เป็นหลักสิบพร้อม ยังซื้อบ่ถืออยู่ก็คือข่อยท่านแล้ว ข่อยไปโยนใส่ตัวเดียว05
พ่ออันนั้นมาบ่ พ่ออันนั้นมาบ่พ่อศักดิ์ พ่ออัน เซียนอัน
มามา
เชียงรายมาบ่
มา
FC ถามหากันทั่วประเทศแล้วรอด
มา
เห็นบ่
เลขเล่ามันเขา
เห็นบ่ตัวเด่น
มันหลายเนาะ
ไปเด่น 05 09บ่เอา
ส่วนเก่าก็มีเนาะ
มี
แต่ว่ามันหลายของเรานั่นแต่ว่าก็ตัดได้คือเก่า
บ่หลายเพิ่นแต่ว่าหลายเพิ่นก็คัดให้อยู่
ไปตัดเอาศูนย์ ไปตัดใส่ศูนย์มันก็มี
เอ้าพ่อศักดิ์ อันพ่อศักดิ์เอา4กับ3มาเอา4มา3มาจับได้ใส่ได้บ่นี่
บ่
ฮะ
ได้อยู่สามก็ไป
ก็3มันที่มาจำได้มันคือมา63ดูแท้
บ่มันมากก็สร้างมันได้จังซั่นก็คือเอาจังซั่นดิ
แกก็ตัดเอาบ่
บ่นี่เฮ็ดดอกกระดาษมากันน่ะ
เนี่ย
โอ้ย ใส่ใบจักมันยากใส่ใบที่แล้ว นี่เอามาดู
นี่เด้ ใบที่แล้วก็ได้หลักฐานเก่า
เอามา เอามาใบไม้ใบไม้หรือใบเก่านี่บ่ได้เฮ็ด
บ่คิดบ่เกี่ยวใบไม้ให้เขียเพราะว่า
ท่านได้เฮ็ด โอ้ยโอ้ย
อันเพราะว่าสิลอกตัวเน้นไม่นะเพราะว่า FC ว่าตัวหนังสือพอสักตัวน้อย
เห็นหน่อย
อ้าวพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อบาดนี้
คนหน่อย
เลขนอนมาบาดนี้เอา นั่งอยู่ดีๆนอนล่ะโอ้ย
อัน
ตั้งแต่ว่าเด็ก
16 บ่ฮะ16บอกฮึงวดสิมา
โอ้ย แม่นอยู่ครับ16เอาพี่น้องมาเบิ่งเอานั่งอยู่ดีๆนอนมาละบาดเลขนอนมา นั่งดีๆอยู่กับเมียบละบาด
เนาะ ศูนย์ซะเนาะ
แช่ซ่องดาว
อืม
7
เออเออเออ
6
โอ้มันก็แม่นเนาะ
7 8 2 3 4ถ้าได้เฮ็ดเลขอยู่ยังสิมา ให้เฮ็ดดูเฮ็ดได้เท่านี้บ่ได้เฮ็ดเลขพอ เฮ็ดบ่ค่อยบ่ได้เฮ็ดเลข
อืม
ชอบตัวใหญ่ๆก็จะจัดให้ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง <coughs> ประกบตัวเต็งประกบตัว
อันนี้บน
นั่นซะก่อน
เลขติดบน
บน 62 63
อืม
6
มันสิมางวดนี้บ่62
6 4 7 7 2 อ้าว 6
โอ้ โอ้ โอ้บาดนี้พอสักเขียนตัวใหญ่แล้วบ่ได้ลอกไม้ดอกสัน
โอ้ยเนาะ <coughs> จัดให้ข่อยยังว่าจัดให้อยู่
โอ้
มักตัวใดข่อยจิจัดให้
อืม คันบ่นั่นเป็นคู่เลยเนาะภาษาเนาะ
โอ้ย ท่านเก่งเป็นคู่แล้ว ข่อยบ่เก่งซื้อได้หรอ บ่สนใจโอ้บ่เบิด
เขาก็เขียนใส่ข้องไม้แหละเนาะ
ฉันจะคล้องไม่บ่ ไม่หมดเลย
โอ้
8 2 8 3
แต่มันสมสายญาติเนาะเลขนอนมา
8เอ้าเป็นเลข3
แปดเขียนใส่ว่ามันขี่มา 31ซะบ่เนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ยเนาะ พอ31มันมาแล้ว <coughs> เลข31น่ะล่างมันมา1กับ3งวดก่อนนี่0กับ 8 สามารถเด่น
ตัด 8 ได้0แม่นยงงวดที่แล้วตัด8
0ล่าง
งวดที่แล้วตัด 8ตัดเลขดังเขา
หลัก10พร้อม ตัด8
เลขหนึ่งเฮ็ดไม่แน่นี่มันสั่น
พร้อมท่อนแมน
เลขโอ้เลขโอ้เลข 4
ไปมองอื่นเด้ ท่านนี่แมนเด้อ1 2 3 4 9ตัวเบิงเบิงเบิงอันนั้นสากร
เขาสลับแก็บกันมาเนาะ
แมนกับแมนบ่แมนกับแมนโลด
โอ้ใส่ โลโก้ล่ะ เอาสีแดง คัดเน้นให้แน่เ
เน้นบ่ได้
อาคือเลขตัวเก่า
นั่นแล้วก็ยังว่าเบิ่งตัวเก่านำ บ่ดัดแปลงเลขตัวเก่าก็เฮ็ดตัวเก่าโลดได้ข่อย
เอาคือบ่ใส่แมวแง่งให้
โอ้ยเนาะแต่วันที่อ้วนวันที่ก็มี
มันที่ก็มีนะ
แม่งงองแงงบ่ได้แม่ง
โลโก้ก็ใส่ล่ะ
หาท่านนี่พ่อแม่งงองแงงบ่ได้ <coughs> บ่ได้ยังว่าเฮ็ดได้ซ้ำนี่
ยุ่งบ่ทันได้ไข่แม่นบ่
ก็บ่ทันได้ นี่มันสิเดามันสิเดาเดี๋ยว
เอามันอัน
บ่ต้องให้มั่ว
นั้นอยู่เนาะมันต่องวดเนาะภาษา มันต่องวดอยู่
บ่คันตองวดข่อยก็เฮ็ดได้คันมีใบเรื่องเบอร์มา อันนี้ข่อยจะหาหน่วยตัวบาดนี่ ว่าหันข่อยหาหน่วยเห็น3ตัวเดียวนะ งวดที่แล้วนะ <coughs> แต่สันสิไปกล้า เฮ็ดตัวนี้บ่สองตัวนี้บ่
อันนี้คือบนเนาะภาษาเนาะ
บาดนี้8มันเอาหนีแล้วหังเฮ็ดใช้น้ำมันจะซื้อได้ว่างั้น8เอาหนีแล้ว
แต่ว่าเขียนใส่คนละใบ อันนี้ภาษาให้วิ่งกัน6กับ7เน้นที่6แต่ว่าเลขดับบนนี่3กับ7ได้พี่น้องหลัก10เด้อหลัก
3กับ 7 ดับ 10บน
10 ให้พี่น้องเขาเข้าใจ
ดับ10บน
ดับ10บน3กับ 7
ไปหน่วยได้อันนี้ก็ไปหน่วยได้หน่วยได้แต่ว่า 10นั่นอย่าไป
ไปหน่วยได้ หน่วยได้ แต่ว่าหลัก10 จะ
เล่นอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
บาทนี่จับคู่ออกมานี่ก็
อย่าไปเล่น
62 63 64
ตัวเก่า งวดที่แล้วตัวเก่างวดที่แล้ว
72 73 74 82 83 84 ทั้งหมดมีจักคู่หนึ่งสองสามเก้าคู่คือเก้าบ่
เก้าคู่คือเก่า เอาก็อันเดียวกันนี่เบิ้งหลักสิบนั่นดิโอ้เบิ้งอันเลขกันมานั่น
เก้าคู่คือเก้า
6 7 8 2 3 4นั่นแบบเก่าเลยนั่น
โอ้ เลขประกบก็คือ678
ก็นั่นละอันนั้นละอันเก่าเลยนั่น
ครับ
เพียงแต่บ่ได้เน้นให้บาทนี่
เลขประโอ้เลขประกบ 2 3 4โอ้โห
ก็นั่นละอันเก่านั่นล่ะ
โอ้เลขภาษางาม
มันเฮ็ดได้จังซี่
ที่เข่าอยู่ดินี่
โอ้ยบ่เข้าจังได๋เนาะคันบ่เข้านี่บ่มีท่อโตอยู่นี่
ฟันว่าตีเขาไปตีนอกล้านเนี่ย
โอ้ฝันว่า FC ก็ไปฟังในคลิปภาษาเว้าเด้อ ตีเขานอกล้านไปซื้อตานี่แม่ละไปซื้อแต่73 63บ่เอานี่ละ
63บัตรสุดท้าย
63บ่เอาแม่
บัตรสุดท้ายไปซื้อ
ไปซื้อแต่ 73ไปตีเขานอกล้านเป็นจังไดบาดนี่
โอ้ยจังแม่น
เพิ่นแม่นอีหลีล่ะเพิ่นก็เว้าความฝันสู่ฟังความ
โอ้ยก็เว้าความฝันเนาะ
เพิ่นเว้าสู่ความฝันสู่ฟังความตี
4 งวด5งวดแล้วเนาะ4งวดแล้ว
ตีเขานอกล้านแม่
ความฝัน ว่าได้สอยทองคำพ่อใหญ่อ้วนก็เอางวดโอ้ยบ่มีงวดนะก็ได้ ล่างเป็นบนบนเป็นล่าง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับได้พอสักปล่อยต่องวดแล้ว ยังบ่มีตัวเน้นยังบ่มีตัวเน้นยังบ่มีตัวเด่นนะพี่น้องเด้อเอาตามนี้ครับผม
ยังแต่บ่เน้นยังแต่บ่
มันแห้งๆปังๆกัน
ขั้นที่ตัดลักแปดนั่นคือตัดออกเบิดแล้วรอบที่แล้ว
โอ้รอบที่แล้ว
บ่เห็นบ่แปด
รอบที่แล้วพอสักตัดแปดอยู่
ตัดแปด
ให้เด่น
งว
ก็เข้าแม่นอยู่แม่นอยู่
ดนี้ขั้นที่ตัดอีกขั้นที่ตัดก็เป็นเจ็ดนี่ก็คือเอานี้แล้วนี่
แม่นอยู่พอสัก
เจ็ดเจ็ดตัดเจ็ดเอานี้เด้อ
ว่าจะไป อาจจะเฝ้าตัด
จะเฝ้าจะว่าตัด
โค้งสุดท้ายก่อน
ขั้นที่ตัดเนี่ยคือเจ็ดแนวนี้แล้วนี่สามตัวแนวนี้แล้ว
แม่นอยู่ อ่ะภาษาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับขอบคุณขอบคุณ อย่าเพิ่งไปเล่นนะต้องรอก่อน
มันแห้งปังๆกันได้พี่น้องเด้อกลับไปกับภาษาอีกเข้าตรงๆอีกแท้ๆงามอยู่เลข
ต้องรอก่อน ต้องรอก่อน
เอามักตัวใดชอบตัวใดก็ไปหาจับจองสลากกินแบ่งกัน
ตัวนี้มัน
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลข8 แล้วภาษา FC รู้จักอยู่
เฮ็ด เป็นเลขแปดมันเป็นเลขแปด มันเป็นเลข